แกงเห็ดพี่น้องจ๋า แกงเห็ดใส่ใบยานางที่ไปเก็บมาล่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดมา แกงใส่ยานางกระป๋อง ผักอีตู่พี่น้อง ถิ่มลงไปแซ่บบัดนี้พี่น้อง ไปเฮาไปกินกันเลยจ้า ทุกคนค่ะ มื้อนี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเพิงพี่น้อง ตำบักหุ่งกุ้งสด สีสันแซ่บซวงมากเลยพี่น้อง แกงเห็ดค่ะ แกงเห็ดเพิ่งไปเก็บมาว่าหั่นล่ะพี่น้อง แกงกินสดๆเลยจ้ะ ไปพี่น้องไปกินกันเฮา สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่อง AJ Channel พากินพาเลาะนะจ๊ะ มื้อนี้ AJ ไปเก็บเห็ดมาพี่น้อง ไปบ่ทันเขาแหมพี่น้อง ตั้งแต่มีกลุ่มเห็ดอยู่ต่างประเทศ คนไทยก็พากันแตกไปเก็บเห็ดพี่น้อง เก็บหลายคักว่ามันป่าเมืองไทย แต่ก่อน 3-4 ปีคืนหลัง ไปเก็บเห็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง 30 นาทีเอากะต่าไปใส่เอา ตั้งแต่มีกลุ่มเห็ดมาแต่บ่ได้โทษเพิ่นนะจ้า บ่ได้โทษเพิ่นเด้อ เพิ่นก็หากินคือกัน เฮาบ่ได้โทษเนาะจ้า แต่พูดถึงเฉยๆ คนไทยออกหากินพี่น้อง รวมทั้งหนูนี่ล่ะ หนูก็รู้จักแต่กลุ่มเห็ดนั่นคือกันล่ะพี่น้อง มาวันนี้ แกงเห็ดฮ้อนๆ โอ้ย ซดน้ำโกโก้ก่อนพี่น้อง เก็บมา ไข่อยู่พี่น้องได้กินอยู่ แกงใส่ใบยานาง ตำบักหุ่งกุ้งสดค่อย สุดยอด แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มากินต่อเฮา ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้น เอาลงไป อดพี่น้อง โอ้ย ข้อยเสียดาย ข้อยเสียใจ ข้อยไปบ่ทันเห็ด เพิ่นไปเก็บมากะต่าบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่ละข้าวหนู อุตส่าห์ห่อข้าวไปกินเก็บเห็ดพี่น้อง บ่ทันคนไทย โอ้ย นายเด้ เฮ็ดไดเนาะ คันว่าหาเฮ็ดงานหนูก็สิได้อยู่ดอกจ้า บ่ได้ว่าเพิ่นดอก หากินไผหากินมันเนาะ ไปได้แต่อันเหลือเก็บเพิ่นไหมพี่น้อง แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บ แซ่บ ใส่หน้ากากเฮ็ดงานพี่น้อง แพ้หน้ากาก จูขึ้น แซ่บคักจ้ะ แซ่บเด้อ ให้ได้กินอย่างใจอยู่พี่น้อง บ่ไปสิบ่ได้จักดอก เพิ่นบ่เหลียวบ่เห็นดอกมันน้อย ดอกมันคือใบไม้ไหมจ้ะ ยังว่าชั่งใจเจ้าของอยู่นี่สิไปอีกบ่น้ออาทิตย์หน้าไปบ่น้อย้านไปบ่ทันคนไทยย้านเสียเที่ยว แซ่บคักจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่ ไปฝ่าเหรอ ผ่าเช็ดมือก่อน หนาวแล้วจ้ะเทศอังกฤษหนาวแล้ว กินต่อพี่น้อง มาเริ่มกินข้าวนำกัน เมนูก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเมนูเดิมๆ กินอันอื่นมันก็บ่อยู่ท้องเนาะมันสิเฮ็ดจั่งใด ไปป่าเห็ด ข้อยสิบอกให้ฟังพี่น้องไปตำกันกับคนไทย วุ่นวันวุ่นวันอยู่ทั้งคนไทยทั้งคนโปแลนด์โอ้ยหาเห็ดว่ามันโคกมันลาด ว่ามันไปโคกบนทัน แล้วกี่บ่เป็นสิเด้พี่น้อง ใครอยู่ได้พอแกงใหญ่ยังอยู่จ้ะ บ่เสียเที่ยวอะนะ บ่เสียเที่ยวปานใด กินคำใดก็แซ่บคำนั้น บ่แม่นว่าหนูบ่กินผักแล้วจ้ะ ผักหมด เฮ็ดคลิปยามใดผักหมด พอดีตรงกับวันหยุดเลยบ่ได้ไปซื้อ คร้านแหมพี่น้อง เมื่อย แต่ว่าหั้นเก็บเห็ดน่ะ เมื่อยปานใดก็ไป เจ้าเบิ่ง เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง สดกกๆ พี่น้อง โอ๊ย มีแฮง อากาศหนาวๆ สิ กินแซ่บปานหยัง อากาศร้อนก็กินแซ่บคือเก่าจ้ะ อากาศใดฤดูใดก็แซ่บ ตำบักหุ่งแกงเห็ดนี่เข้ากันขนาด แซ่บ มีคนถามเรามาว่า กินส้มตำทุกคนไม่เบื่อเหรอจ๊ะ คันเบื่อข้อยก็สิบ่กินดู๋ปานนี้ดอกพี่น้องเนาะ เจ้าว่าบ่ โอ้ย แซ่บเด้ แซ่บคักแซ่บแน่ ดึงหูออกจากหัวก็บ่ออกพี่น้อง แซ่บ แซ่บเด้ เราให้แม่กินนำเด้ แซ่บ หนาวไวไวพี่น้องปะเนี่ย หนาวไวคัก เห็นรัฐบาลว่า อีก 2 อาทิตย์เขาสิปิดโควิดพะนะพี่น้องล็อกดาวน์ เฮ็ดไดข่อยบัดนี้ เขาสิปิดเพราะแบบ เด็กน้อยปิดเทอมไหมพี่น้อง เขาว่าสิลองปิดเบิ่งพะนะ ถ้าเทียมันเวิร์กพะนะ ปิดข่อยก็ตายแล้วบัดนี้ ติดอยู่เฮือนบัดนี้ ไม่มีรายได้ เครียดอีกสิจ๊ะ คนแฮ่งแต่สิไปเก็บเห็ดหลายกว่าเก่าพู้นพี่น้อง ไปตามกันอยู่ในป่าพู้น แซ่บ แซ่บเด้ อยากมีหมู่กินเด้ คือสิแซ่บคักเนาะ บ่มีหมู่กินก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง กินแต่ผู้เดียว ปกติกินกับเจ๊ แต่ว่าหยุดบ่ตรงกันก็เลยบ่ได้กินนำกันพี่น้อง ฮ้อนกับเผ็ดเข้ากันขนาด ผักอีตู่พี่น้อง เก็บเอาอยู่นี่ล่ะ ข้อยย้ายเข้ามาในเฮือน จากกินเฮา หอมห่วยๆ แกงใส่เห็ดเข้ากันปานหยัง โอ้ย ครับ ขอโทษหลายๆจ้ะ เป็นคนกินข้าวแล้วมักเลอมันต่อ บ่มีมารยาท บ่มีมารยาท รู้จักเจ้าของอยู่เด้ เพราะว่าของบ่มีมารยาท แต่ก็บ่เป็นหยังกินผู้เดียว คือว่าล่ะ แซ่บผู้เดียวเนาะ โอ้ย แซ่บคัก ตำบักหุ่งถืกใจคัก โดนใจมากเลย ปลาแดกแซ่บ โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เผ็ดเผ็ด พี่น้อง กุ้ง แซ่บคัก แซ่บกว่านี้บ่มีแล้ว มีฮอดในผักเกษตรเด้อพี่น้อง ในผักกระถินน่ะ พอแล้วจ้ะ ฝากขอบคุณที่รักแฟนเพลงช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย